ตลาดแม่จ้อ บ้านหนองจิก หนองจิก หนองแวง ปลูกเองติตา
แม่น มีแต่ของปลูกเองหมดเลย
อ๋อ บ้านอยู่ไหนเนาะ
นี่เลย บ้านหนองโพนี่
บ้านหนองโพ
หนองโพ หนองฮี ทางไป
เขาโค่นบ้านหนองโพหนองฮีหมดเลยติ
หมดแล้ว เดี๋ยวของไปสองป่าพุ่น ขายหมด เกี่ยวกับเลย ปลูกอยู่บ่เดียว ปลูกบ่ได้ ฝนตก
<laughs> เห็นเพิ่นปลูกอยู่หม่องโค้งๆ นะหม่องหนึ่ง
เป็นเขือกับต้น เป็นต้นเดียวแล้วมัน
ตลาดหนองแวง หนองจิก หนองแวง